ลอยกระทงปีนี้ เดอะมอลล์โคราชขอเชิญอเจ้ามาฟินอินพรหมลิขิตในงาน The Mall Korat Loy Krathong Festival 2023 พาคุณย้อนภพชาติตลอด 3 วันจัดเต็ม 25-27 พฤศจิกายน 2566 ที่ WONDERGROUND อาคารใหม่ชั้น 1 และลำตะคองวิลเลจ เริ่มที่ WONDERGROUND ชั้นใต้ดิน 25 พฤศจิกายน ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย จากน้องๆเยาวชนคนโคราช 26 พฤศจิกายน พบการประกวดหนูน้อยลอยกระทง เวทีแห่งพรหมลิขิต ชิงทุนการศึกษามูลค่ารวมกว่า 10,000 บาท เข้าร่วมการประกวดได้ฟรี เพียงแค่น้องๆ มีอายุ 5-12 ปี แต่งกายด้วยชุดไทย และแสดงความสามารถพิเศษในทีมอเจ้า พิเศษเมื่อช็อปร้านค้าภายในชั้น WONDERGROUND ครบ 500 บาท ร่วมเวิร์กช็อป DIY กระทงจากขนมอาหารปลาฟรี เท่านั้นยังไม่พอ เอาใจอเจ้านักช็อป เมื่อช็อปภายในห้างและศูนย์การค้า รวมใบเสร็จต่อวันครบ 500 บาท ร่วมเวิร์กช็อปกระทงรักโลก จากวัสดุธรรมชาติ ฟรี ที่ชั้น 1 ฝั่งอาคารใหม่ พาย้อนเวลาสู่ยุคอโยธยารุ่งเรืองกันต่อ ที่ลำตะคองวิลเลจ ในงาน พรหมลิศสู่ขิต สนุกสุดขีด ทะลุภพทะลุชาติ 25-27 พฤศจิกายนนี้ เนรมิตตลาดน้ำอยุธยาทิพย์ให้อเจ้าได้ช็อป ชิม ชิล ฟินตลอดงาน พร้อมสร้างตำนานนางนพมาศบทใหม่ ทะลุภพทะลุชาติ ทุกจักรวาล 27 พฤศจิกายนนี้ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป พบการประกวด Drag Queen แม่หญิงพุดตานจำแลง ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 30,000 บาท เข้าร่วมประกวดได้ฟรี เวทีแห่ง LGBTQIA+ ที่จัดต่อเนื่องทุกเพศ ทุกวัย ทุกไซส์ ทุกตัวตน ปีที่ 6 อเจ้ามาเพลิดเพลินด้วยกันเถิดหนา ที่งาน The Mall Korat Loy Krathong Festival 2023 25-27 พฤศจิกายน 2566 ที่ WONDERGROUND อาคารใหม่ชั้น 1 และลำตะคองวิลเลจ